สวัสดีครับ ผม chodok จาก jobnowhcn ดอท คอม นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ในตอนท้ายเนี่ยจะได้วิธีนะครับในการที่จะดูว่าผู้เรียนออนไลน์เนี่ยเข้าเรียนกับเราจริงหรือเปล่า แล้วอยู่กับเราครบคาบไหมนะครับ โดยที่จะทำการ demo ให้ดูตั้งแต่ขั้นของการติดตั้ง ขั้นของการใช้งาน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยขั้นของการเอาข้อมูลไปใช้ ยังไงก็ลองติดตามดูนะครับ ในคลิปที่เราเปิดซีรีส์นะครับได้มีการพูดถึงว่าเราจะเอาตัวรอดยังไงในการสอนออนไลน์ให้ได้ สี่ ชั่วโมง แล้วก็มีการพูดถึง part หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ผมใช้เองก็คือเรื่องของการใช้ คิว อาร์ Code แล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้เรียนเนี่ยได้สแกนนะครับ ทีนี้เราก็อยู่ที่การวางเงื่อนไขแล้วว่าเราจะให้อยู่ตอนต้นตอนกลางหรือตอนท้ายของคาบ หรือเราจะเป็นลักษณะของการ random ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาแนะนำเครื่องมือใหม่ที่ง่ายกว่านั้น นั่นก็คือ Google Meet Attendance Collector เดี๋ยววันนี้จะทำเป็น progress bar ไว้ให้นะครับ ก็จะ demo ให้เห็นตั้งแต่ขั้นของการติดตั้งนะครับ ขั้นของการใช้ แล้วก็สุดท้ายเวลาที่เรา export ผลออกมาเราจะเอาผลไปใช้ทำอะไรได้บ้าง สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการสอนออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการประชุมออนไลน์ หรือการ work from home พวกเนี้ย แล้วก็อยากที่จะติดตามรายการของเรานะครับ ก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าระบบของ YouTube นะครับ แล้วก็กด Subscribe รวมถึงกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะช่วยแชร์คอนเทนต์ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นว่ามันมีประโยชน์กับเพื่อนของเราเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น สาม step นะครับ ตั้งแต่เรื่องของการติดตั้ง การใช้งาน แล้วก็การเก็บผล เริ่ม step ที่หนึ่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเรื่องของการติดตั้งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแชร์หน้าจอนะครับ แล้วก็ให้ทุกท่านได้เห็นว่าเวลาที่เราเริ่มกระบวนการติดตั้งเจ้า Google Meet Attendance Collector เนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ step ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งง่ายมากก็คือว่าเราจะต้อง install เจ้าตัวนี้นะครับ เข้าไปบน Google Chrome ของเราก่อนนะครับ โดยการที่เรา search นะครับคำว่า Google Meet Attendance Collector อันนี้พอดีผมเคย search ไปแล้วนะครับ มันก็เลยเจอง่าย พอเรา enter เข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะเจอคำที่เรา search พอดีเลยนะครับ Google Meet Attendance Collector ถึงถ้าเราคลิกเข้าไปเราก็จะเจอเมนูตัวนี้ เราก็กด add to Chrome นะครับ แล้วก็ add extension ง่ายๆแบบนี้เลย จากนั้นเราก็ add เข้าไปนะครับ พอ add เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะไปอยู่ตรงมุมขวาด้านบนนะครับ ใกล้ๆกับรูปโปรไฟล์ของเรา ซึ่งก็เวลาที่เรากดปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่า add on ของเราเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในระบบเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับในขั้นตอนของการติดตั้ง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสู่ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือว่าสมมติว่าตอนนี้ผมเนี่ยมีการออนไลน์นะครับ เพื่อที่จะรอนักศึกษาเนี่ยจอยเข้ามาในการสอนของเรา ซึ่งตอนนี้ก็มีทีมงานเข้ามาแล้วหนึ่งท่านนะครับ เป็นสถานการณ์สมมุติที่เกิดขึ้น ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ demo ให้ดูนะครับว่าเวลาที่เราใช้ Google Meet Attendance Collector เนี่ยมันจะทำงานลักษณะแบบไหนนะครับ ขั้นตอนในการใช้งานนะครับง่ายมากก็คือว่าเราไปที่เครื่องหมายจิ๊กซอว์นะครับที่มันอยู่มุมขวา แล้วมันก็อยู่ใกล้กับตัวที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเราเล็กๆนะครับที่อยู่มุมขวาด้านบน จากนั้นเราก็กดนะครับ เราจะเห็นปลั๊กอินที่เมื่อกี้เรา install เข้าไปนะครับ ก็คือ Google Meet Attendance Collector คลิกที่ตรงนั้นครับผม แล้วก็ ทำการ rescan นะครับ เวลาที่ rescan เนี่ยนะครับ เราจะเห็นเลยว่าระบบจะเห็นนะครับว่าตอนนี้มี member ที่อยู่ใน meeting กับเราเนี่ยสองคน อย่างที่บอก สอง คนเป็นสถานการณ์สมมุตินะครับ ในความเป็นจริงถ้ามีสักประมาณ หกสิบ คนตรงนี้จะช่วยได้มากทีเดียว จากนั้นนะครับเราก็กดปุ่มที่เรียกว่า Show Monitor ครับ เวลาที่เรากดปุ่ม Show Monitor นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือว่าเราสามารถที่จะ สแกนได้นะครับว่าตอนนี้ participant ที่อยู่ในระบบของเราเนี่ยในแต่ละช่วงเวลาของ time stamp เนี่ยมีอยู่กี่คนนะครับ สมมุติเคสเนี้เรามีอยู่ สอง คนนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยมีการ meeting ไปก่อนหน้านี้แหละ แล้วก็มีการกดไปก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าช่วง สี่โมงสิบสี่ กับช่วง สี่โมงสิบห้า ได้เข้าประชุมกันทั้ง สอง คนนะครับ อย่างตอนเนี้ยถ้าตามเวลาที่ปุ่มเห็นนะครับก็คือ สี่โมงยี่สิบ ทีนี้วิธีในการ record ตอนนี้ก็คือว่าถ้าเรากดปุ่มนะครับสีฟ้าที่เขียนว่า new attendance record now นะครับ ตอนนี้คือ สี่โมงยี่สิบเอ็ด นะครับ ตามเวลานาฬิกาของเครื่อง พอเรากดปุ๊บเนี่ยนะครับ ระบบก็จะทำการกวาดดูนะครับ สมาชิกที่อยู่ใน Google Meet กับเรา ว่าตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยเข้าหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ทั้งสองคนก็ยังคงอยู่ในระบบอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ ทีมงานของผมเนี่ยนะครับออกจากที่ประชุมไปก่อน นะครับ เราจะเป็นสถานการณ์สมมุติว่าถ้าออกจากที่ประชุมแล้วเหลือผมอยู่คนเดียวเวลาที่เช็ค attendance แล้วมันจะเห็นอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ย participant ผมได้ออกจากกลุ่มไปละ เป็นสถานการณ์สมมุตินะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกดดู เวลา time stamp ตอนนี้คือ สี่โมงยี่สิบสองนาที เมื่อกดไปปุ๊บนะครับ สิ่งที่เจอก็คือว่ามีผมคนเดียวแหละที่อยู่ใน meeting นะครับ แต่ว่าเพื่อนร่วมงานผมเนี่ยตอนนี้ออกไปจากที่ประชุมละ แล้วเราก็จะเห็นนะครับตัวเลขที่เป็นสกอร์ ล่าสุดนะครับก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะเรามีการเช็คทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ เพื่อนผมเนี่ยเข้า สาม จาก สี่ เพราะนั้นก็เป็นไปตามการหารสัดส่วนปกตินะครับ ทีนี้ถ้าเรากดทีๆเราก็จะเริ่มเห็นคะแนนที่มันมีความละเอียดมากขึ้น อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับในการที่จะเช็ค attendance ด้วยระบบตัวนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาสู่ขั้นตอนที่ สาม นะครับ จากหน้าจอที่เราค้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อเนี่ยก็คือว่าเราจะเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้นะครับ ออกมาเป็นข้อมูลที่เป็น เอ่อ spreadsheet เพื่อที่เราจะใช้ในการบริหารจัดการในขั้นต่อไปได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไง จากหน้าจอตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเรากดปุ่มดาวน์โหลดนะครับ Excel spreadsheet นะครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ Excel ขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในไฟล์ Excel เนี่ยมันมีหน้าตาแบบไหนสำหรับไฟล์ Excel ที่ออกมาตอนนี้นะครับ หน้าตาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามี participant นะครับ สอง คนนะครับที่เข้าร่วมประชุมเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมา เราก็จะเห็นว่า participant คนแรกนะครับ ก็คือผมเองเนี่ยเข้าประชุมในช่วง เวลาต่างๆครบเลยนะครับเช็คสี่ครั้งเข้าทั้งสี่ครั้งในขณะที่เพื่อนร่วมงานผมเนี่ยออกไปจากที่ประชุมก่อนนะครับก็คือเช็คสี่ครั้งเนี่ยเข้าสามครั้ง เดี๋ยวผมจะมีการ mock up ให้ดูด้วยนะครับว่าข้อมูลหลังจากที่เราทำข้อมูลจำลองขึ้นมาเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง เมื่อกี้นะครับเราได้พูดถึงเรื่องของการใช้คราวนี้เราจะพูดถึงการเอาข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์ต่อนะครับจากเมื่อสักครู่เนี่ยเราได้มีการ export ข้อมูลเนี่ยออกมาเป็นลักษณะของ Excel นะครับแล้วระบบเนี่ยก็ให้เราดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องทีนี้เนี่ยเราก็เปิดข้อมูลขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เราเข้าไปดูที่ไฟล์ Excel สิ่งที่เราได้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลจำลองนะครับก็คือว่าเราจะเห็นนะครับนักเรียนตั้งแต่คนที่หนึ่งถึงสิบนะครับสิ่งที่เราทำได้ใน Excel เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะใช้ฟิลเตอร์เข้ามาช่วยนะครับเช่นเราสามารถที่จะซอสดูได้นะครับว่านักเรียนคนไหนที่เข้าเรียนครบตามจำนวนที่เราเช็คนะครับสมมติเราเช็คชื่อห้าครั้งนะครับมีการเข้าเรียนทั้งหมดห้าครั้งอันนี้ก็เป็นมุมมองที่ดีนะครับแล้วยังสามารถที่จะบอกพฤติกรรมได้ด้วยนะครับว่าบางคนเนี่ยเข้าช่วงแรกนะครับมีการเว้นช่วงกลางนิดนึงแล้วก็กลับเข้ามาใหม่หรือบางคนเนี่ยเข้าช่วงต้นๆนะครับแล้วก็หายไปตอนท้ายทีนี้ถ้าเรามีการสอนออนไลน์ในหลายๆครั้งมันก็สามารถที่จะพอช่วยในการมอนิเตอร์พฤติกรรมได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีที่อยากจะฝากเอาไว้อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับก็คือว่าในบางรายวิชาเนี่ยบางทีมันมีเงื่อนไขของการเข้าชั้นเรียนเนี่ยนะครับมีมีผลกับเกรดหรือว่าการให้คะแนนแทนที่ว่าเราจะมองเป็นศูนย์กับหนึ่งนะครับในการเช็คชื่อเข้าแต่ละครั้งนะครับสมมติเทอมหนึ่งเนี่ยมีสิบสี่หรือสิบห้าครั้งแล้วเราจะมองว่าแต่ละครั้งเนี่ยนับศูนย์กับหนึ่งเลยนะครับแต่ละครั้งเราก็อาจจะใช้ percentage จากตัวเนี้ยมาเป็นตัวช่วยก็ได้ซึ่งตรงนี้มันช่วยให้ข้อมูลมีความละเอียดอ่อนมากขึ้นนะครับใครที่ attend นานในคลาสนึงบางทีบางคลาสเนี่ยอาจจะหายไปบางช่วงนะครับซึ่งถ้าเขาบอกเราล่วงหน้าก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี โอเคนะครับเราได้ demo ครบและตั้งแต่ขั้นของการติดตั้งการใช้แล้วก็รวมถึงการเก็บผลอันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ที่หลายคนสามารถจะเอาไปใช้ได้นะครับผมจะมีเพิ่มเติมให้อีก สองสาม เรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าการเปิดกล้องอาจจะต้องเป็นเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้แต่ต้นนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยทุกคนก็แค่ on ตัวเองนะครับอยู่ใน meeting ค้างเอาไว้แล้วก็ตัวเองไปไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการเช็คแบบนี้ก็จะเกิดประโยชน์น้อยนะครับข้อที่สองนะครับอาจารย์ทุกคนสามารถที่จะเซตเงื่อนไขได้นะครับว่าอยากที่จะให้การสแกนเนี่ยมีจำนวนครั้งที่กำหนด fix ไหมนะครับคือจะทำตั้งแต่ Open คือสแกนแบบไม่บอกเลยก็ได้หรือจะมีการบอกว่าเราจะมีการเช็คชื่อในตอนนี้แล้วนะนะครับแล้วก็มีการเช็คต่อเนื่องอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเทคนิคและเงื่อนไขที่เหมาะสมของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นแบบไหนซึ่งเรื่องนี้นะครับมันมีประโยชน์นอกจากการสอนออนไลน์เนี่ยนะครับก็จะเกี่ยวข้องไปถึงเรื่องของการประชุมออนไลน์ด้วย เวลาที่เราประชุมทีม ห้าหก คนบางทีไม่ค่อยเห็นผลนะครับ เพราะจำนวนคนเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากัน แล้วเราก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นตลอดเวลาอยู่แล้ว อันนั้นจะไม่ค่อยเห็นชัด แต่มันจะเห็นชัดคือตอนนี้ก็คือว่าเวลาที่เราประชุมบริษัทแบบคน แปดเก้าสิบ คนอย่างเงี้ยแทนที่ เอช อาร์ จะต้องมานั่งไล่ชื่อดูทุกคนนะครับ เราก็ใช้ระบบพวกนี้เข้ามาช่วยนะครับ เงื่อนไขเหมือนกันทุกคนเปิดกล้อง แล้วเราก็เช็ค attendance มันก็จะสามารถเห็นพฤติกรรมได้นะครับว่าส่วนใหญ่เข้าช่วงต้นช่วงกลางหรือว่าช่วงท้ายนะครับ หรือว่าจะดูแค่ครั้งเดียวผ่านเลยนะครับ น่าจะเป็นวิธีที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ทั้งคนทำงานแล้วก็คนที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย มาถึงสุดท้ายนะครับ ทุกอย่างมีข้อจำกัดเสมอ และข้อจำกัดของเทคนิคที่เล่ามาทั้งหมดในวันนี้เนี่ยมันเป็นข้อจำกัดที่ใช้ได้เฉพาะสำหรับ Google Meet ที่ออนไลน์ผ่าน Google Chrome เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้แพลตฟอร์มอื่นนะครับ system นี้ก็อาจจะไม่ apply แต่ว่าหลายที่หลายองค์กรนะครับ บางคนเนี่ยใช้ Google Meet เป็นหลักอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ง่ายกับเขาเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ทันที เป็นไงบ้างครับเนื้อหาสำหรับวันนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ฝากท่านที่ได้ดูรายการของเรานะครับ ช่วยล็อกอินเข้าระบบ กด subscribe รวมถึงกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดรายการใหม่ๆของเราด้วยนะครับ รวมถึงสามารถช่วยแชร์ได้นะครับ อันนี้จะขอบคุณมากเลย เพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นต่อไปสำหรับท่านไหนที่มีประเด็นคำถามนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการสอนและการประชุมออนไลน์เนี่ย ก็สามารถที่จะแนะนำไปได้นะครับ ในช่องคอมเมนต์ของ YouTube ด้านล่าง หรือจะตามไปคุยกับเราในเพจก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ใส่ลิงก์เอาไว้แล้วเช่นกันครับผม และนอกจาก YouTube แล้วก็ Facebook ที่เราคุยอยู่ตอนนี้นะครับ เราก็ยังมีเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท jobnowhcn ดอท คอม ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเปิดโอกาสให้คนที่อยากจะทำงานในสาย Healthcare สามารถที่จะเข้ามาฝากโปรไฟล์ไปได้กับเรานะครับ รวมถึง เอช อาร์ ในสาย Healthcare นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาหา candidate จากระบบของเราได้เช่นกันครับ แล้วก็นอกจากเว็บไซต์นะครับ เราก็ยังมีแอปพลิเคชันนะครับที่เปิดให้ใช้บริการฟรีบนระบบของ Android ด้วย แล้วพบกันใหม่กับผม chodok จาก jobnowhcn ดอท คอม กับรายการที่เกี่ยวข้องกับการสอนและการประชุมออนไลน์ได้ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ